เอาตัวรอดแต่การใช้ชีวิตของเรานั้นมันผิด เราก็เลยมีโอกาสที่เราก็เลยอยากจะพูดให้ฟัง เราก็พูดที่หลวงพ่อท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเราก็พูดว่านี่นะ ถ้าเราเนี่ย จะทำอะไรก็แล้วแต่เรามองถึงผลประโยชน์ส่วนรวม จะดีที่สุดถ้าใครมองเห็นประโยชน์ส่วนตัวมากเกินไปนั่น นะ นั่นแหละคือคนที่มีความเห็นแก่ตัว เจริญสุขเจริญพรจ้าพโยมาสีมาสีสียาม นะ จ้าขอบคุณมากจ้าแล้วก็เจริญสุขเจริญพรเนาะร้านตัดสูท อาร์คสูตรพัทยา เจริญสุขเจริญพรคุณโยมหนุ่มเนาะ นะนั่นแหละ นี่แหละวันเวลานาทีมีค่ายิ่งกว่าสิ่งใด เมื่อก่อนเราเคยเรียนเนี่ยเราเรียนคือเราถึงบอกว่า มันเรียนไม่สุดสักอย่างเลย เราชอบในไอเรื่องอะไรมากที่สุดเราชอบในเรื่องไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ชอบเลยคือชอบคือเป็นหลักธรรมที่เขาเรียกว่าฉันทะวิริยะจิตตาวิมังสาหลักธรรมตัวนี้แหละคุณโยม ฉันทะความพึงพอใจรักใคร่ในสิ่งที่ได้กระทำเนี่ย สิ่งที่เราชอบเนี่ยมันจะสำเร็จ เหมือนกับทุกท่านที่ทำแล้ววิเคราะห์ เหมือนกับเราอยู่ตอนนี้เราวิเคราะห์ ทุกข้อมูลนะคุณโยม มีส่งข้อมูลมาให้เราตลอด เขาบอกให้เขาให้เราไปเรียนศึกษาเพิ่มเติมเพื่อที่จะ ใน Google นี่แหละ เราจะได้มีความรู้เพิ่ม นะแต่บางทีเราเหนื่อยมันไม่ค่อยมีเวลามาก นะ ตรงนี้แหละคือความรู้เพิ่มเติมที่เราจะได้ศึกษาต่อ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะอยู่ที่เฉยโดยที่ไม่มี เออสงสัยทำกับข้าวอยู่เปล่าไม่รู้แม่น้องท็อปมาแล้วหายไปเลยมาแรกๆมาก่อนเพื่อน อาจจะเดินสกินพอนะแม่น้องท็อปเนาะยังไม่ได้ทักแม่น้องท็อปเลยเมื่อกี้ อืมหรือใจน้อยน้อยใจ ฝนตกใช่ไหมไม่ ปกตินะคุณหมาย อันนี้แหละมันเป็นลักษณะนี้แหละทุกคนเราเข้าใจอยู่ในจุดนี้ ว่า บางท่านอาจจะมอง เรียกว่าอะไรมองเวลานั้นหายไป โดยที่ไม่มีคุณค่าแต่ที่นี้เรารู้แล้วว่าคุณค่าที่เราจะทำอะไรเนี่ยมันมันมันไม่ไม่มีที่ที่สุดเลยคือเวลา เวลาหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราเห็นเวลาเนี่ยมื้อเช้านี่เราทำอะไรเราก็เลยบอกแล้วอธิบายพ่อฟัง หลวงพ่อท่านบอกว่า เราบ่มักเนาะ เพิ่นนั่งกินข้าวอยู่นั่งคอยก็นั่งอยู่นี่กวาดกวาดไปกวาด ทำความสะอาดบ้าน ปัดเวลาคนอื่นบ่อยู่ปัดบ่เฮ็ด ไม่ใช่ เราก็บอกว่าเรากลัวเวลาที่มันเราก็เลยบอกว่า โมเมนต์นี้พอ เวลาเนี่ยมันหมดไวนะเหมือนแต่ก่อนที่ผมเป็น กินเหล้าเที่ยวสูบบุหรี่ นั่นแหละ ไม่มีประโยชน์ไม่มีคุณค่าเลย เราบอกพ่อ นี่เราก็เลยมองว่าเวลาเนี่ยถ้าจะมารอให้ท่านพ่อญาติโยมกินข้าวรับ สำรับกับข้าวต่อจากเรา ให้อิ่มก่อนนะเราถึงจะทำความสะอาดแล้วเก็บของ ของเรา มันเสียเวลานะคุณโยมเป็นชั่วโมงเลยนะ นะอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเราทำอะไรตั้งหลายได้ตั้งหลายอย่างกวาดใบไม้นี่ได้เป็นไร่เลยนะ จริงนะ ครึ่งชั่วโมง นะสิบห้านาทีจากนี่ถนนสายยาวเนี่ยเรากวาดสะอาดนะ ไวไหมนั่นแหละเพราะลานปูน นั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเวลานั้นมันมีค่าเราก็บอก เราไม่อยากจะสูญเสียเวลาไปแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว เรามองอยู่ที่หน้าจอหรือเรามองเราทำอะไร สิ่งที่มีค่ามากที่สุดเราตอนนี้คือเวลา เวลาเราเหลือน้อยแล้ว หรือคุณโยมเหลือเยอะ ห้าสิบปีแล้วนะ ไม่ใช่น้อยแล้วนะ เยอะแล้วนะแต่ที่น้อยเนี่ยก็คือมันอายุน้อยเนี่ยคืออายุเหลือน้อยนะเราเป็นคนอายุน้อยนะตอนนี้ ทุกคนว่าเราเป็นคนอายุเยอะเหรอเราเป็นคนอายุน้อยเหลือน้อย เออ ใครว่าเราอายุเยอะเราเนี่ยคือคนที่มีอายุน้อยอายุมันเหลือน้อย เพราะฉะนั้นแล้ว